เฮ็ดหยังพ่อ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ โอ้บ่เห็นโตปลาเลย เอามาเบิ่งใหม่แหน่ ปล่อยปลานิล
ก็ส่งมื้อเช้านี่ล่ะ
เอาพ่อเอามาเทใกล้ๆให้เพิ่นเห็นนำแหน่ เดี๋ยวบ่เห็นเห็นแต่ปลาน้อยๆลอยอยู่ปลาแข็งแรงดีเนาะ ใส่เบิ่งดู เบิ่งตัวปลาดู อ่า โอ้ ใส่มือดูพ่อใส่มือดู เดมาสิ เดมา
งามงามงามแข็งแรง
อ๋อปลางามเนาะปลางาม
งามแข็งแรง ตัวเสมอ
โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลาเทิงๆกันนะ อี